เออ นะกลับหัวกลับหางได้เนี่ย ถือว่าสุดยอดเลย เอฟ ซี นะ มันหมดแล้วอ่ะพูดง่ายๆไม่เหลือซากอะไรแล้ว ไม่เหลือความว่าเป็นพระเลยอ่ะ ไม่เหลือให้กราบไหว้เลยพูดง่าย <laughs> เออ พูดง่ายๆว่าใช้เท้าเขี่ย อ่าเขี่ยลงล่างไปเลยอ่ะเขี่ยลงน้ำไปเลยอ่ะพูดง่ายๆอ่ะเออ เจ้าคณะพิษณุโลก ยังหาไม่เจอใช่ไหม ไม่รู้ไปไหนนะอันนั้นก็ใหญ่ด้วยนะ <laughs> ระดับใหญ่ด้วยนะ เออ หาไม่เจอน่ะ สาบสูญไปซะอย่างนั้นเลยน่ะ โอ้โหนะ ใช่ไหม ร้านเซเว่น ไม่รู้จักว่าพระ แต่เราก็ยกมือไหว้ก่อนเดินผ่านใช่ไหม ก็ต้องเป็นควรจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยเออ แต่ไม่ได้นะ อาจจะเป็นอาจจะเป็นเหยื่อของสีกากอฟเขาก็ได้นะคุณอนงค์ เออ ถ้าเป็นไอ้ พูดง่ายว่าเป็นสาวกของสีกากอฟแล้วเราไม่ต้องยกมือไหว้ก็ได้คุณอนงค์นะ ไม่ต้องยกมือไหว้ก็ได้ ถ้าเป็นเอ่อ ถ้าเป็นไอ้ พูดง่าย ถ้าเป็นสิทธิ์ของสีกากอฟเขาแล้วเนี่ยนะครับเออเพราะฉะนั้นว่าเขาผ่านผ่านขั้นตอน หมดเรียบร้อยแล้ว เขาแค่สวมชุดเป็น อ่า ทำเป็นแสดงเหมือน เหมือนเขาเรียกอะไรนะแต่งตัวคล้ายพระ <laughs> แค่แต่งตัวคล้ายพระเท่านั้นแต่ไม่ใช่พระนะเออพอถึงตอนนั้นแล้วเนี่ย สาวกเป็นสาวกของสีกากอฟแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็ทำได้หมดเลยเออเขาทำได้หมด เราไม่ต้องมายกมือไหว้แล้วเราใช้เท้าเขี่ยเลยดีกว่านะ <laughs> เฮ้ยอย่ามาใกล้เอาเท้าเขี่ยออกไปเออมันไม่ได้หรอก หนักแล้วอ่ะพูดง่ายๆหนักแล้ว เออแต่แกก็ฉลาดนะพระแต่ละองค์นี่ฉลาดเก่งโอ้โหเป็นระดับ อาจารย์เป็นระดับ มหาเป็นระดับเจ้าคณะ เก่งๆทั้งนั้นถ้าไม่เก่งเขาขึ้นระดับนั้นไม่ได้หรอก เอฟ ซี เขาต้องเก่งฉลาดทุกอย่าง เออแต่เขาก็พลาด พลาดเพราะมารยาสาไถนะครับเออ จะบอกว่าเขาหลอกเนี่ยมันก็ไม่เชิงเท่าไหร่นะ เอฟ ซี นะบอกตรงนะ จะไปโทษ แต่สีกาอย่างเดียวก็ไม่ได้ ถูกไหม ถามว่าเออถ้าสีกาเนี่ยเอาปืนมาจ่อเนี่ยเอาปืนมาจี้หัวแล้วทำ เออสั่งให้ดูดนมเนี่ยสั่งดูดต้องดูดไม่งั้นตายไม่งั้นยิงทิ้ง อันเนี้ยเราก็ว่าไปอย่างถ้าโดนบังคับขนาดนั้นก็ต้องทำ อย่างนั้นนะผิดอย่างนั้นนะโอเคสีกาผิดแน่นอนบังคับข่มขืนให้ บังคับไอ้ โคเขานะครับให้กินหญ้าเนี่ย เอออย่างนั้นนะผิดแต่นี่เขาไม่ได้บังคับ <laughs> แค่แค่เชิญชวนเฉยๆ เออเชิญชวนเฉยๆว่ามา อ่ามาฉันโฟร์โมสมานมสดมา เออมา เออถ้าเรา ไม่ไปสักอย่างก็ทำอะไรเราไม่ได้ถูกไหมเออมันขึ้นอยู่ว่าเราเราจะเดินเข้าไปหาเขาไหมล่ะเออเราไม่ไปสักอย่าง เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ ก็แค่นั้น แต่นี่คุณเข้าไปเนี่ยคุณก็ผิดเต็มตัวอยู่แล้วคุณพร้อมที่จะผิดอยู่แล้วรู้ก็ทั้งรู้ เออว่าไปคุณก้าวเข้าไปปุ๊บนี่คุณผิดแน่ๆ คุณไม่ได้เมาเข้าไปนะ <laughs> ถ้าเมายาเมาเหล้าเข้าไปก็ว่าไปอย่างไม่รู้สติสัมปชัญญะเลยไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเมาตุปัดตุเป๋ เออหาบ้าน จำบ้านเลขที่ไม่ได้จำศาลาหรือกุฏิวัด ตรงไหนยังไงจำไม่ได้เลยอันนั้นก็ว่าไปอย่างแต่นี่ไม่ใช่เลย เออไม่ใช่เลยมีสติสตางค์ครบ ตอนหลังก็ มีแต่สตินะสตังค์ก็หมดไป เอฟ ซี เออ พอโดนสีกาเอาไปหมดนะครับ จนกระทั่งต้องปิดมือถือหนีอ่ะอ่า เขาบอกว่าเธอขืนเปิดทิ้งไว้เดี๋ยวมันโทรมาอีกนะมาเอาตังค์อีก <laughs> เออตังเออคำก็ตังสองตังไอ้สองคำก็ตัง เออพระนี่เบื่อมากที่จะ โอนให้ เพราะมันทีไง แล้วแต่ละองค์ถ้าเป็นแบบนี้ด้วย เอฟ ซี เอ้ยเงินนี่จะไหลมาเนี่ยนะ จะไหลมาเทมาแล้วไหลเยอะด้วยไม่ใช่ไหลได้น้อยนะเงินนี่โอ้โห ไม่รู้แกเอาไปไว้ไหน สีกาไม่รู้แกเอาเงินไปเก็บไว้ไหน เออต้องสามร้อยกว่าล้าน เอฟ ซี มันไม่เงินไม่น้อยนะ เออเงินไม่น้อยแล้วก็บอกว่าโอ้โหลำบากยังยังลำบากอยู่เลย เขาก็แสดงตนเป็นลำบากอยู่ เออแต่เขาขี่รถเบนซ์นะเออขี่รถเบนซ์อยู่เออแล้วบ้านก็ อ่าเช่าเดือนละสี่หมื่นอย่างเงี้ย เออ นั่นมันเช่าบ้านหลังเดียวเลยนะ เอฟ ซี แล้วในหมู่บ้านด้วยหลังเดียวอ่ะบ้านหรูอ่ะ เดือนละสี่หมื่นเนี่ยรู้เลยว่าบ้านมันประมาณนั่นไหนนะประมาณไหน เออเดือนละสี่หมื่นเนี่ยมันหรูมากแล้วหมู่บ้านหรูด้วย <coughs> เห็นไหมถ้าขนาดนั้นแอดว่าก็ซื้อบ้านไปเลย <laughs> ไม่ต้องไปเช่าให้เสียเงินนะครับซื้อบ้านไปเลย <coughs> เออสิบกว่าล้านยี่สิบล้านอย่างเงี้ย <coughs> อยู่ไปเลยนะครับ แต่ก็ยังว่าแหละนะ เขาก็กะว่าเออ แอดว่าเขาจะเอาเงินไปซุกไว้นู่นซุกไว้นี่แหละอ่าที่ได้มาเนี่ย เออเอาไปกระจายกระจายรายได้กระจายให้คนจ่ายให้คนนั้นเก็บคนนี้เก็บ แล้วก็ต้องเตรียมตัวไว้เผื่อตัวเองจะโดนเล่นงานนะครับโดนจับเพราะยังไงสุดท้ายมันก็ต้องโดนจนได้ถูกไหมเขาต้องวางแผน อ่าวางแผนการเงินละเพราะคดีอย่างเงี้ยมันติดคุกไม่นานหรอก เอฟ ซี บอกเลยเลยคดีแบบนี้ติดคุกไม่นานเดี๋ยวก็ออกมา เดี๋ยวก็ออก เออออกแล้วก็ชิวๆแล้วผิวปากออกมาเลยรับรอง <coughs> เอาจริงๆออกมาก็นั่งผิวนอนผิวปากเลยชิวๆแล้วกินสบายเลย สองสามร้อยล้านเนี่ยกินไปเถอะบอกได้เลยอ่ะ อืม แล้วรถรถก็ พระก็ซื้อให้นะครับเออพระซื้อให้อีกโอ้พระนี่สายเปย์จริงๆนะครับ ซื้อให้ รถหรูอีก โอ้โหพระนี่ก็ต้องก้มหน้าก้มตาหาเงินให้สีกาจังเลยนะ <laughs> ก้มก้มก้มหน้าก้มตานะเออไป นิมนต์นิมนต์อันนู้นนิมนต์อันนี้เนาะต้องยอมรับต้องเดินทางเดินสายรับกิจนิมนต์ตลอดเวลาเพราะงั้นต้องทำเงินต้องเมคมันนี่ไง เออต้องทำไงเพราะว่ารายได้อย่างอื่นไม่มีต้องนี่แหละ เออลักษณะนี้ก็คือรับกิจนิมนต์อ่ะ เพราะพระระดับเจ้าอาวาสเนี่ยมีกิจนิมนต์ตลอดอยู่แล้วไม่ค่อยว่าง มีมีธุระปะปังมีกิจนิมนต์ตลอด เดี๋ยวงานนู้นงานนี้ครับงานเจิมงาน พระปงพระป่าก็มีพระป่านี่ไม่เท่าไหร่ แต่ไอเนี้ยเพียบเลยนะครับงานบวชงานแต่งงาน ขึ้นบ้านใหม่นะงานเจิมนู่นน่ะก็เป็นส่วนตัวนั้นเรื่องเนี้ย เงินส่วนตัว แล้วให้ก็ไม่ใช่น้อยนะวันวันหนึ่ง ทำรายได้นี่วันเป็นหมื่นบางที เออหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแน่นอนบางบางท่านก็เป็นแสนบางวันก็เป็นแสน เอ่อถ้าคนเขาร่ำรวยมาเขาให้อยู่แล้วไม่มีปัญหานี่ พระระดับนี้ ให้อยู่แล้ว นั่นแหละ พอให้ให้มาพระพระก็ให้ต่ออ่ะ ยื่นทางหลังให้เอาสีกาเก็บ <laughs> สีกาเก็บไป โอ้โหนะ โอ้สีกาบอก จงปองดองกันเถิดสู่เจ้าอย่าทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันเลย เออให้พระเนี่ยปองดองกัน เพราะ หลายรูปไง อ่า แล้วมายืนเรียงแถวกันอยู่เนี่ยโอ้โหนะ โอ้บอกไม่ถูกเลยนะ เออ ก็ต้องนะดีนะดีเขายังสับรางได้ แต่ว่าการสับรางของของเขาเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากนะ เอฟ ซี นะสับรางเนี่ย เพราะว่าพระนี่ มานี่โอ้โหพูดง่ายๆว่า เออคนสิบกว่าคนยี่สิบคนเนี่ย เอฟ ซี ลองคิดดูที่ว่าโทรศัพท์มันจะเข้าเท่าไหร่ <laughs> มันจะวางวางไอ้สายนี้รับสายนั้นวางสายนั้นตอบสายนี้นะเออเดี๋ยวมีไลน์มาอีกแล้ว เออรับสายนี้โอ้โหนะ เอฟ ซี นะเออก็แปลกดีเงิน ใช่ไหมก็จากมาตุคาม เออแอดว่าเขาเป็นไอ้นี่นะ นาคี อ่าเป็นนาคีเป็นพญานาคตัวเมียเป็นนาคี เออเห็นไหมมันเป็นของคู่กัน เหมือนพระอันนั้นน่ะ เออ พระนะที่มีข่าวดังๆนั่นแหละนะที่เป็นนาคี เป็นนาคีแล้วว่าท่านก็เป็นนาคาโอ้โหเป็นไงมันเข้ากันจริงๆเป็นคู่อ่ะ เออฮะ คือเรื่องบางเรื่องน่ะ <coughs> ขนาดชัดขนาดนั้นภาพและเสียงยังมีเออเสียงก็ยังมี ก็ยังเขายังหลุดไปได้เลย <laughs> เออ แอดคิดว่างานนี้คงไม่เกี่ยวกับช่างใหญ่นะ เออจะไปโยนให้ช่างใหญ่มีความผิดก็คงไม่ใช่อ่ะเนาะ เออ แปลกไหม มีเรื่องมีราวใหญ่ๆก็คงไม่เกี่ยวกับทางนี้หรอกมันไม่เกี่ยว แต่ว่าแต่ก่อนนี้แถวนู้นน่ะมีเกี่ยวนะครับเออโยนมาให้ทางนี้ก็งงเหมือนกัน ทางนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ไปนะไปยิงไปอยู่จริงนะเออไปอยู่จริงตอนนั้นอ่ะ ไปอยู่สองสามวันอ่ะ อ่าไป เขาเรียกอะไรนะไปอยู่ใน ก็คือไปไอ้นี่กรรมอ่ะ เออ ไปนั่งสวดมนต์สมาธินะครับนะ ตอนนั้นที่โดนใหม่ๆอ่ะประมาณนั้นนะครับ <coughs> เออ ก็เลย ก็เลยโดนหางเลขไปด้วยเออโดนหางเลขไปด้วย เกือบเอาไม่รอดอันนั้นนะเกือบไม่รอดอ่ะ เออ ต้องออกจากวัดเดิมไปอ่ะไปสร้างอ่าถิ่นฐานใหม่ เออได้ข่าวไปสร้างถิ่นฐานใหม่สร้างวัดใหม่ คงไม่ย้อนกลับมาอีกแล้วล่ะ เดี๋ยวเขาก็สร้างได้นะ เออไม่มีปัญหาทางนั้นอ่ะเขาสร้างได้เพราะว่าเขาอยู่ทางนี้เนาะ เออ แต่ถ้าเจอ พูดง่ายว่าถ้าเจอกับสีกากอฟนะป่านนี้ก็เสร็จเหมือนกัน <laughs> ขานั้นเขาอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่แต่สีกากอฟไม่ต้องพูดถึงเก็บทุกเม็ด เออเก็บทุกเม็ดแต่ขานั้นไม่ค่อยเก็บไง เก็บนิดๆหน่อยๆคือเก็บไม่สำคัญไงเอาไม่อยู่ไงแต่เจอขานี้เข้าไปเนี่ยโหละเอียดนะไม่ต้องถามแล้วเก็บละเอียด เออภาพเนี่ยเสียงเนี่ย เก็บละเอียดจนดิ้นไม่หลุดอ่ะ เออดิ้นไม่หลุด ใหญ่แค่ไหนก็ต้องปิ๋วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ สบายไปแล้ว เออรอดตัวไปแล้วไม่มีใครไปถามไถ่อะไรเลย เออก็ว่ากันไปเนาะ พระเจ้านะครับ เอฟ ซี ทำดีก็ย่อมได้ดี เออทำชั่วก็ได้ชั่วนะครับ คนเรามันก็สร้างสรรค์มาก็จริงๆมันก็ดีนะ แอดว่านะเออ แต่ทำในทางที่ไม่ถูกไง นี่แหละ ก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้ก็ไม่เห็นมีใครไปให้กำลังใจนะฝ่ายเดียวกันเนาะเออเขาก็ขึ้นลงขึ้นศาล เออไปให้กำลังใจก็กันก็ไม่มีน้ำใจไม่มีเลยนะครับ ตอนแรกก็แอดคิดว่าเขาไปให้กำลังใจกันไม่มีนะไม่ได้ให้กำลังใจกัน อยู่ถามว่าอยู่ไกลไหมไม่ไกลนะ อ่า อยู่แถวอุดงอุดรเนี่ยไม่ไกลกันนะเนี่ยเขาวิ่งไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับไม่ไกล แต่เขาก็ไม่ได้ไปให้กำลังใจกัน เออ ไม่เห็นมีการ ระดมทุนเลยนะ เอออันนั้นควรจะระดมทุนโอ้โหโดนหนักมากเลยตอนนี้ เออหนักมากหนักถึงหนักมากอ่ะ แอดก็ยังไม่รู้เขาเลยว่าเขาจะเอาตังค์อย่างไหนมามาให้เดี๋ยวก็รอดูต่อไปว่า เขาจะมีการเคลียร์เคลียร์เงินได้ไหมเอาเงินมาจากไหนนะครับ เออถ้าไม่มีแล้วงานเข้าแน่งานนี้นะ <coughs> เอองานเข้าแน่นอน <coughs> ลำบากอะเอาพูดง่ายๆอะ อ่า ลำบากแน่นอน แล้วก็อาจจะอยู่ยาวเลยคราวนี้นะบอกตรงว่ายาวแล้วคดีเก่าก็เพียบเลย เอฟ ซี คดีเก่าก็คาราคาซังอยู่ ไม่แน่นะอาจจะงานนี้เป็นงานสุดท้ายเขาก็ได้ เออเขาอาจจะลี้ไปเลย <laughs> เออหาหาแหล่งธรรมชาตินะครับห้องช่องทางแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อยไปครับ เออ ลี้ไปเลย <coughs> อยู่ก็ไม่ไหวอ่ะไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เคลียร์ อ่ะก็นี่แหละ เอฟ ซี เนาะ ก็ว่ากันไป ไลฟ์นี้แอดต้องขอตัวลงก่อนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกคน